ไปอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับไปที่ชัยภูมินะครับไปที่แก้งคอมีคนร้ายฮะเมายาบ้าก็เลยใช้ ปืนเนี่ยจี้ลูกอายุเพียงแค่เก้าเดือนแล้วก็ภรรยาหลบหนีเข้าไปในป่าฮะตำรวจก็ไปตามไล่ล่ามาทั้งคืนนะฮะพยายามไปปิดล้อมสุดท้ายก็จับตัวได้แล้วก็ช่วยทั้งแม่แล้วก็เด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้ครับทางตำรวจก็ใช้กำลังกว่าสิบนายครับเข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสว่างคุณธรรมมีชุดปฐมพยาบาลด้วยฮะไปติดตามไล่ล่าคนร้ายเขาใช้อาวุธที่เป็นปืนเนี่ยนะฮะจับทั้งลูกชายแล้วก็ภรรยาเป็นตัวประกันวิ่งเข้าไปในป่าขออภัยในป่า
ครับ
สวนยางพารานะครับ ที่อยู่บนเทือกเขาภูลันคา
ครับ
อยู่ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิคนร้ายก็คือนายสายชนงอกคำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิด จี้ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกอายุ เก้า เดือนภรรยาเนี่ยชื่อว่านางสาวณัฐวดีประเสริฐวงศานะครับ
อืม
คือจี้ไปเนี่ยต่อหน้าพ่อตากับแม่ยายแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยนะยิงข่มขู่หนึ่งนัดด้วยกัน
ฮะ
ก่อนจะวิ่งเข้าไปในป่าสวนยางพาราแล้วเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกด้วยครับเจ้าหน้าที่ก็พยายาม เข้าไปเกลี้ยกล่อมสุดท้ายเกลี้ยกล่อมไม่ได้ฮะแล้วก็แบ่งกำลังไปตามหาคนร้ายซึ่งหนีเข้าไปในป่านะครับแบ่งเป็นสองชุดด้วยกันนะฮะเพราะว่าต้องไปตามตัวเด็กให้เจอเด็กอายุเพียงแค่เก้าเดือน
ครับ
หนีไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วก็เด็กยังไม่ได้ทานนมไม่ได้ทานข้าวตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับสุดท้ายประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆครับก็แบ่งกำลังเข้าไปไปตามตัวมาได้นะฮะโดยภรรยากับลูกเนี่ยหนีออกมาได้เพราะว่าภรรยาเห็นจังหวะที่ตำรวจใช้
ครับ
ตัวไฟฉายเนี่ยฉายเข้าไปแล้วก็สบจังหวะพอดีที่คนร้าย เผลอก็เลยอุ้มลูกแล้วก็วิ่งออกมาเข้ามาขอความช่วยเหลือกับตำรวจนะครับ
ฮะ
สุดท้ายตำรวจก็ไปล้อมจับแล้วก็คุมตัวคนร้ายมาได้สภาพเนี่ยอยู่ในอาการที่มึนเมา
อืม
ก็คาดว่าน่าจะมาจากการเสพยาเสพติดแหละครับ
ครับคือภรรยาก็เล่าให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องฟังแหละครับบอกว่าสามีมีพฤติกรรมรุนแรงอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือเพิ่งจะออกมาจากคุกหมาดๆนะครับท้ายที่สุดก็มาก่อเรื่องแบบนี้จี้ทั้งเมียจี้ทั้งลูกตัวเอง